พี่น้องเห็นบ่นี่ มันปักอยู่นี่ เต็มเลยพุ่นนะ น้ำใสทางนี้มาดักหนา บ่าวเคนนี่ดินี่ แม่มันปักอยู่แคมฝั่งเต็มเลย นี่ดิ นี่แม่นเบิดเลยจ้ะนี่เป็นตะปุ่มตะปุ่มอยู่นี่ นี่
สวัสดีครับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
พากันมาหาอยู่หากินหาของเมื่อใต้อีกแล้ว
หาของเตรียมว่าแม่นเตรียมหาของไว้เมื่อใต้คือ เอาหอยกี้ พี่น้องหลายคนก็เอิ้นหอยกี้เนาะหรือหอยลายน้ำจืดจ้ะที่มาหามือหั่นเลยจ้ะ จะไปแกะเอาตัวมันแช่ฟิตไว้เมื่อกินกระบี่ มาหนองเดิมจ้ะแนนเล่นแบบนี้แนน
เรียกได้น่ะ เอาตั้งไว้เลยบ่อันนี้
โบเอาตั้งไว้ข้างล่างเลยเอาลงไปอีกลึกกว่านั้นอีกแล้วก็กวดมันเข้า ประมาณนั้นแหละสองมือลูบเขาเลย
วัด
นั่นแหละ
โอ้มันคือไหลลงไหลลงเถอะเนาะ
<laughs> กระมองกับพายบ่เป็นคือกันเนาะแบบนั้นแหละ
พายบ่เป็นก็ว่าฟัง
เห็นไหม
อ่ะเอาเบิ่งว่าเคนพี่เคยมาเลย
ป่าทุ
หาทางนี้คือมีที่หินแล้วบ่เคน
มันเป็นด่านทางนี้
เอาบ่
เลือกเอาเนาะ
เลือกเอา
บ่มีใบไม้
บ่มีใบไม้เอาขึ้นมาพี่เด้
มีปุ๊ไว้หม่องที่ลงได้เลย
นี่แถวนี้ ตุ่มมาเก็บ
ลงได้บอกประจุมตรงนี้
ได้ นั่นแหละ ตัวใดน้อยก็ค่อยกวาดลง ไป ร่อนมา
เลื่อนไป
ผู้บ่อนเก่าเขาเคยเอารอบหาเดี๋ยวค่อยยับไป
เลื่อนไปหาก่อนดิ
ยับไปทางหันเลยเนี่ยเด้อ
อยู่ข้างในหน้า
หันแหละ ไปเบิ่งทางนี่ก็ถ้าทางนี่ไหลก็จังว่าทางพี่
โอ้ เขาก็ค่อยลาย
บ่ค่อยหลายบ่ค่อยหลายก็ยับมาทางพี่เลยไปเลย ไปทางเนนพี่ยันทางหนึ่งยับมันอยากเป็นหิน
มันเป็นหิน มันตัวใหญ่นะ
เอาบ่
ตัวบักไง
เอากระสอบมาใส่ผู้ใดมือนี่ได้ ว่าต้มเอาตัวมันเนาะ นั่นแหละรูปเลย มันเป็นที่หินบ่
มันเป็นที่หิน ไปทางพ้นดีกว่า
ไปทางพุ่นก็มา แม่นเป็นที่หินไป
ย้ายไปทาง
เดี๋ยวเรื่อยไปทางพี่มันมีหลายโครงจ้ะถ้าบ่อนนี้บ่อนนั่นเขาก็ข้ามไปอีกโครงนึง มือหา แป๊บเดียวเอาอยู่นี่แต่มือเขาเอาหลายๆ
มันไม่จะมากิน
เลาะมาทางพี่แล้วจ้ะแบบนี้ น่าฮอนกระคักเอาขี้ต้มออก เต็มเลย
เอาอยู่
เอามาพี่ห้องพี่ <laughs> บริการถึงที่
คิดถึงมาเลย
คิดขึ้นมา นั่นแหละ โอ้ หน่วยใหญ่หลายเท่ามือนี่ ข้ามมาเลย
ให้ยางหนุ่ยลงใจ
เอามาเป็นอีกพักหนึ่งบ่
มันชัน
อ๋อ อู้ลมขนาดเลย ทางพุ่นเพิ่นเอาปลากันเพิ่นกัดไว้ละ กัด หาปลา
มันก็มีหอยอันนี้เนาะ
หอยยัง
นี่เลย บ่เคยมี ไม่เคยมีเขาบ่เคยรู้จัก
ห้องโพจัก มาจากบ้านไป
เก็บยากเก็บมือ
10 ปี20 ปีเลย จะกินหอยจูบอันนี้ ถ้ามันมีหลายนี่ โอ้ยกล้องกับโฟกัส หอยลายๆ ลูบกวาดลงไปแบบนี้จ้ะ ไปใส่กระเขิงบานสติเอื้นกระเขิงเด้อหรือสวิง ดูเต็มเลย เอาไปอีกเอาไปหาชนแนนเลย เอาแนน <laughs> อีหยังวะเนี่ย
ไหลลง โตภาคลึกน่ะ โอ้
หิน
หินบ่
หินด้านได้หลายเนาะ
อ๋อ เอาไปถึงประมาณกิ่งไม้แถวนั้นแหละก็เอาขึ้นมา
อิหยัง
หน่วยน้อยย้อนลง
น้อย
ตกใจ
บ่มีบ่บ่มีก็เอาขึ้นมาซะนะ
ว่าปลาก็ เดี๋ยวถึงนี่ก่อน ยังได้อยู่
ไปถึงกิ่งไม้นั่นแหละพอจากนั้นแนนต่อไปเลย
นี่มันไม่หน่วยเลย ใต้สุด ไม่ติดเห็น
ใช่
มาฟังเนี่ย
โอ้ เดี๋ยวพอไปอีกโคงนึงเดี๋ยวค่อยย่างไปโคงค่ะ ก็บ่เคยไปแต่เพิ่นบอกมาเมื่อค่ะหน้าเพิ่นบอกว่าหลาย
ผมก็ เข้ากันเนาะ
อันนี้เต็มเลย
ตัวใหญ่นะ
เต็มขึงเลย ทำแกง20 บาทนี่แหละซื้อเพิ่นกัน ใหญ่เนาะใหญ่กว่ามือเขามามือหันอีก
ใหญ่อยู่
ดิ
ป้าที่มีแต่มาคิดหิน
<laughs> กวาดเต็มที่เลย
ที่มันหนักไปหินยังไงน่ะ
เต็มเลย
เอาจังไดเว้ย
เลือกเอาโลด ลื่นหันลานเลือกเอาโลด
โอ้ถ่ายยากได้แบบนี้มันสิติดกิ่งไม้เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ฝั่งพุ่นเลยเนาะจ้า
อยู่ตัวปะง
ต้นชอนหอยจูบ
นี่ดิ แต่ว่าเนี่ยรุ่นนี้เนาะ
แม่ ตัวลูกใหญ่โอเค ไปไหนเก็บ โอ้มีหอดปลาเอาไปปล่อยบางเส้นมีตัวเดียวนึก บ่ได้หมูมัน
เป็นกัน
ตอนแรกเขาติด นั่นโอเคก็ลากจะหันมานี้ อ่ะลงไปต่อ สำรวจเจ้าของในเด้อเผื่อมีสัตว์ประหลาด <laughs> ใส่กระสอบเลย
โอ้คุณดินอะไรแบบนี้ใครอยู่
ฮะ
คุณดินแบบนี้ใครอยู่
แถบมือหันเขาเริ่มจากแถวนี้แหละ น้องบึงหอยจูบนี่นะ มันใหญ่กว่าปูมืออีก ปูมืออ้วนๆนึง
มันก็คือกระโปรง
หอยจูบใหญ่กว่าอีก เอาโซนเอาเบิด อยากได้รุ่นนี้คือโตได้เนาะ นี่นะ
มันยากว่ามันใหญ่ไร
<laughs> แม่นบอก เต็มเลย เก็บก่อนจ้ะ
รูปลงโลดรูปใส่อันนี้เลย
มาอีกคลองนึงแล้วจ้ะ เถิบมาอีก เพราะว่าติดบ่อนเพิ่นหาปลาเพิ่นกัดปลาอยู่ เพิ่นหว่านแหเอาปลากันอยู่จ้ะ แต่มันหน่วยใหญ่ได้อยู่นี่ไหมเนี่ย
หน่วยใหญ่อยู่
ที่ได้บ่ได้ก็บ่ได้
นี่หน่วยมันอ๋อบ่แม่นอันนี้ กาบมันคือ
โอ้ดอกสโหน่ได้เนี่ยบอกกินต้นนี้ ซีดอย่างเดียวนี้ ฮะ รักมะขามเปรี้ยวกับเจ้ามากิน <laughs> ไม่รักมะขามหวาน
พักใส่บ่นี่บ่แม่น
หน่านี่จักมะม่วงมะขาม
ใหญ่เด้แม่นสิเด้
ใหญ่อยู่น่ะ
อือฮะ
แต่คือต้องบ่พอมันจะเทื่อนี่
เงี้ยหาว่าเป็นแน่เลย
ใหญ่อยู่น่ะ
ก็
รูป
อีหยังนี่ก็กวดเข้าไปเบิดเด้เด้นี่บอกให้นั้นกวดนี่ก็กวดเอาจนว่าเลยเด้
<laughs> จักไม่หยังก็บ่รู้เลยติ
<laughs> นักอึ้งเลยนี่
<laughs>
คุณทางไปแล้วคุณบ่มีมือไปไปเหรอ บ่มีมันก็ไปปะแน่เลยนี่
ถังน้ำหนาแล้วมันเนี่ย
มันไม่เกี่ยวกับเบิ่งมันมีหยังนี่ เตรียมเอายากนี่พุ่นน่ะ
ป๊าดแมน
น่าบอกให้แน่นเอาแน่นก็เอาอย่างเดียวเลย
ปวดอย่างเดียวเนาะ
นี่ บ่มีหยังเห็นบ่มีซ้ำนี่
เอาขี้เหนียวออกไปเนี่ยแนน
เอาไปได้
ไล่ขี้เหนียวออกไปนี่นะ
เอาออกไปเถอะ
นี่นะ เอ๊ะแบบนี้นะร่อนร่อนร่อนเลยกะ
โอเค
เออไล่ออกไปนะเดี๋ยวก็ไหลออกเลยไปนั่นแหละเออ
พอยมันบอกมันบอกมันนะ เหงื่อมันจะออก
หมุนหมุนไปนั่นเลยกะเอาคืนหลังเออไปนั่นแหละ
มันจุดตุ๊บ
มันก็จะเหลือแต่หอยแบบนี้ดิ เห็นมันนี่ แต่หอยล้วนๆนี่นี่
ดี
อันนี้ใครว่าบูมีเต็ม
หลายอยู่คือกัน
เออ
เข่ง
ไอ้เอาคู่มา
<laughs> ผู้ขังไปปะเลย
ไปก่อน
ถังไปปะเจ้าโขงเลย
สีหอยจากแน่นเลย
หอยล้วนๆเนี่ยน่ะ
ปานพักไฟเนาะงามงาม โอ
อ๋อ
้
แล้วอย่างมันลึกดิ
มันมืนน่ะมันเป็นผัก
อ๋อ
คุณน่ะ
โอ้ลงไปโอ้ลึกด้วยค่ะ
มันไหลลงไป
โอ้พักนึงลึกด้วยค่ะ
เฮ็ดบาปแน่นอนลบลุกคุกคานอยู่
อันนี้ได้ลายอยู่ หน่วยใหญ่พร้อมแน่แถวนี้
แม่นอยู่น่ะ
ใหญ่กูน้องแรกที่เขาลง
นี่ เต้าตั้งนี่ก็มีตัวนี้
นี่
ใหญ่ๆหั่นดิ
ดิโอ้มันหน่วยใหญ่ๆ แล้วค่อยล่างใส่เครื่องอีกเท่านึง
อยู่นั่นแต่ฟังพอได้อยู่นี่
หน่วยใหญ่ขนาดเลยหอยเท่านี้ เจอวังหอยละ เราบ่เคยมาเนาะเราก็ต้องคือเลข ของทุกคน อันนี้
โอ้หลายอีหลีอะนะ อันนี้นั่นกำเอากำเอาได้เอาได้เอาขนาดนั่งกำนี่นี่
เออ
เตรียมคู่ให้ยายค้ำอยู่ดอกนี่
<laughs> มันบอกบ่เต็มถังหันอย่าเมื่อบ่
เราบอกว่าเต็มทางหันยาเมื่อแต่ใครเราได้ยินเด้เนาะ
สิเต็มอยู่ดอกเบิ่งแล้ว
เปิดให้เราฟัง
<laughs> โอ้ยปลาโดด
เท่าไหร่
เออโดดข้ามเลยเมื่อกี้นี่ ปลาไหลอีหลีโอ้ยอย่ามายกกระดุ้งเด้ มาเบิ่งดูแบบนี้
หน้าเอาเป็นหน้าแห้งเสียหลายก็แน่น เอากินแต่ละบาท
คือกันนั่นแหละ รูปซื่อ
ต้มให้เบิ่งดูแบบนี้
หอยจูบออมมึงด้วยเนาะ
หอยนกเขา หอยลายน้ำจืดหอย อย่างเนาะต้มนกหอยสักโอ้หลายชื่อแล้วแต่ แต่ละพื้นที่เอิ้นบ่คือกันจักที่ หอยเล็บม้า ว้ายเต็มเลย งมจากค่ะรัศมีเมตรนึงมานี่ มีดละ20 บาทถ้าเอาไปขาย ถุงละ20 บาทหรือ20 บาทประมาณนี้แหละ ถุงหิวนึงค่ะ
นี่
โอ้หน่วยบักใหญ่
ยังไงดี
ใหญ่อีหลีแถวนี้เอามาเท เอาเทใส่กระมัง
ทำ ไงบอกมี่ไปแล้ว
ไปเริ่มแถวนี้ รูปต่อ
ตรงนี้เนาะแม่นบ่
นี่แหละ รูปลงไป
หอยจูบก็หน่วยใหญ่เด้อ
สะใจหน่อยหอยจูบค่ะ หาขายพี่น้องเอ้ย พอๆกัน มันอยู่บ้านก่อน
พอได้
วันนี้แหละ บ่อนเฮาสิหาขาย
มันหากินเฮาแล้วนี่
หากินเฮานะ
เบิ่งแล้ว
บ่อึดคลองบักยาวนึง คลองบ่รู้กิโล มันเรามีชุดสายคลองเลยแถวนี้
มีมัน
หอยมวย
จะถึกว่างหน่อยว่างหลายสำคัญเนาะ
แม่น หอยจูบก็หน่วยใหญ่โอ้ยหอยจูบก็ ขายดีเด้อ
เอาซอนแต่ ปูแหละเคยได้รอบก่อน โอ้บ้าไง
ก็เสียมาแล้วแบบนี้ เพราะว่าหูมันลึกเลยสุดแขนเขาเลยแต่ถ้าได้มาก็คุ้ม ตัวใหญ่อีหลี ผักอันนี้ก็บืด ผักดังขมผักแก่นขม
ลากหน้าก่อนเด้อ
นี่เด้อ มีปลาบนในหูนี่มันจกไงเด้อ น้ำก็ลึกอยู่ได้แหละเนาะ
นี่ก่อนเด้อ เด้อ
สองไม้สองมือแล้วได้นี่
เอาก็
นี่
งมมาแต่หอยจูบนี่เพียงนี่ คือหน่วยใหญ่แท้
บ่มีบ่อนให้เอาปลาเนาะมือนี่กิ่งไม้บ่มี น่ะเพิ่นเอ็ดไว้ค่ะ
เอ็ดใหม่
ปลาก็สิอยู่เต็ม เพิ่นตัดไผ่ลง โอเคเจ้าของลูกปลาในหูนี่
จะมา เอาหอยก็ หอยเป็นแผ่นเนี่ย
เต็มมือเลยเนาะ มีอย่างวะ
หูมันตัน
โอเคบ่มีอย่าง
มันจะหอยดิ นี่น่ะ
น่ะ เต็มกำเลยฟูหน่วยใหญ่พร้อม ล็อกนี่ค่ะ ท่านเขาไงอยู่บ่เนาะอยากรู้จัง
น้ำตัวนี้มันก็เข้าแล้ว
เนาะมันก็ลงตามน้ำหรือว่าลองรูปขึ้นข้างบนอยู่ดูค่ะโอเค บ่มีมันบ่
โอ้ อ้าวพอสุดเท่านี้ก่อน
โอ้ยจะเป็นอย่างจะบ่ได้ไปแต่แท้น้อ
ร่อนมาให้เบิ่งดูบัดนี้ ถ่ายยาวๆมาเลยให้พี่น้องเบิ่งแต่ลงพอ10 นาทีเลยถ่ายแต่ถ่ายยาวๆนี่ ก็ที่ก็อยากอ้างอีกเนาะ ผักเป็นขม
อ้าวมีหัดป่า
ปลาร้ายออกมา
แล้วก็
ปลากา
กาน้อย
ออก แม่เอาหอยจูบให้เบิ่งเลยดูหาเอาโซน
นี่ดิ <laughs> อ้วนดีขนาด
ตัวใหญ่คักอันนี้ก็
มันกูหินเท่ากัน
เลือกเอา ครึ่ง
ไม่ได้ลงไปลึกๆลองเบิ่ง มันไปลึกๆก็มีแต่หอยจูบเด้
จุดก็เอา
เก่งเขา
ได้ครึ่งสอบเลยเด้อ <laughs> ก็สิเต็มที่ซ้ำไหน เดี๋ยวมาเบิ่งกันจะให้บ่เคน หาเรื่อยๆก่อนสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจนเอาเต็มสอบยันเวลามันนานเกินจ้ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะว่าสิเต็มบ่เต็มจ้ะเอาสิเลาะไปเรื่อยๆผู้ ไปพุ่นเลยจ้ะน้ำบุลึกประมาณนี้แหละ เพียงเอวว่างหัวหน้าขามั่ง
จับได้หอยปลา
แน่ จักหลายบ่หลายจับได้เลย หลายคักปลา พี่น้องเห็นบ่นี่ มันปักอยู่นี่ เต็มเลยพุ่นนะ น้ำใสทางนี้มาดักหนา บอกเคนนี่ดินี่ แม่มันปักอยู่แคมฝั่งเต็มเลย นี่ดิ นี่นี่แม่นเบิดเลยจ้ะนี่เป็นตะปุ่มตะปุ่มอยู่นี่ นี่ นี่ เห็นดิ นี่จ้ะ โอ้ น้ำขุ่นตอนแรกเลยบ่เห็นน้ำ ดิ
มีปักอยู่
มันปักอยู่แบบนี้เนาะ เต็มเลยนี่ ดูดิ นี่ ดิ โอ้หัวปลากระเทียมลงนี่แหละเนาะ แม่นเบิดเลยนี่ ตัวใหญ่พร้อม ผูเต็มเลยผู นี่ดินี่ดิเห็นจะจะเลยนี่นี่นี่ ผูโอ้ยผูปักอยู่เป็นหลี่มอยู่ผูโอ้เงาสติ๊กบัง ผู ทั่วเบิดเลย น้ำมันยังบุขุ่น เต็มเลย โอ้หลายทางนี้ รถเขาตอนแรกเขาลงบนผู้รถจอดอยู่ผู้ เหลื่อมๆผู้ เอาหน่อยนึงมันคือบ่หลาย เลื่อนมาพี่ละเว้ย ไม่อึดไม่อยากค่ะ น่อ เป็นเลย เต็มเลย เอามาเทเอามาเท เทใส่กระมองหรือเทใส่นี่ กระมองมา ตามสติ๊กเอิ้นกระมองเด้อพี่น้องอันนี้
ตรงนี้
ตะกร้านี่ <coughs> จะได้ต่อบนนี้เนาะ นะ อยากเลือก ลงต่อ แคมฝั่งหุ่มๆ โอ้คนมาแย่ไข่มดแดง ของมดแดง แต่เพิ่นแย่เบิดเลย ไข่มันใหญ่เบิดเลยเด้อ เพิ่นเลาะขาย พอกินบ้านเฮากองละ20 บาท 3 กอง50 บาทนี่ก็กิน อิ่มแล้วจ้ะ บ่แพงปานใดถือว่ากินได้ ในสวนยางก็ได้ เป็นผักกับเก็บผักนำพี่น้อง ผักแสง เอามือหนึ่งกินกับแจ่วกบ แจ่วปลา อะไรที่กินได้เราเก็บ เบิด แต่ว่าต้องเป็นของธรรมชาติด้วยจ้ะ ของหมู่ปลูกเขาก็บ่เก็บได้ เพิ่นสิจับ นอนคุกได้จังหน่อย ร้อนขนาดเลย เป็นคือกันอยู่บ่พี่น้องผักแสง ยอดอ่อนๆเอาไปนึ่งไปลวก กับคน พี่ช่างพี่ ยอดอ่อนๆม่วงๆเลย
อ้าวกระเทิดลงแล้วก็เอาเครื่องไปนำได้ไหม ให้นะแม่
เก็บซ้อยเนี่ย
แหน่ในใดก็ลงเลยฮะนะ ในใดก็เปียกแล้วฟ้าเมื่อมันหนาวบ่
<laughs> ฮ่า ทาปะ
ตอนห้องสิเต็ม
<laughs>
เต็มได้คนเดียวเนี่ย
เดียว
พอแล้วพี่น้อง นี่ก็ได้ถัง
โอ้
พี่
เสือต้ม
ครึ่งกระสอบ เทนี่ใส่อีก
เทรวมกันบ่ได้มันแบกไปนัก
แมน
หน่วยใหญ่อยู่
เอาไว้คนละอันนั้นแหละดีแล้ว
เราค่อย
ใหญ่
เอาไปลวกแกะเนาะ แกะแช่น้ำแข็งแช่ฟิตมือ
ลว กแกะเอาแต่โตมัน ไอ้เมื่อบัดนี้
หนาวแล้วพอแล้ว
สำรวจโตแล้วแม่นบอก
บ่มีหยัง
ทุกคนปลอดภัยใช่ไหม <laughs>
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าไปบัดนี้ แบก พาย ผู้ละตะกร้าผู้ละถัง